อยากจะบอกว่าผมเองเนี่ยก็เข้าไป มีส่วนร่วมหรือได้รับผลพวงจาก คำสั่งคสช.นะครับ64 และ 66 นะฮะเมื่อปี 2557 นะครับดังรูปนั้นนะครับ ที่เล่าตรงนี้นิดหน่อยนะครับก็คือ ช่วงนั้นเนี่ยมีนโยบายทวงคืนผืนป่าคล้ายๆกับโครงการคชก.ครับท่านนิกรครับ รัฐบาลรสช.ยึดอำนาจปี 2534 ก็ประกาศโครงการคชก.อพยพชาวบ้านลงมาจากเขตป่าสงวนเขตอุทยานนะครับ แล้วก็ เกิดความขัดแย้งมากมายนะครับนี้ เราตรงนี้1 นาทีนะครับเพื่อจะบอกว่า ชาวบ้านเองก็เจอคำสั่งคสช.นะครับเหมือนกันแล้วก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านก็จัดกิจกรรมแล้วก็เชิญให้ผมเป็นองค์ปาฐกเนี่ยนะครับแล้วก็ที่เรียกว่าเดินก้าวแรกเนี่ยก็คือตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ใช้พรกฉุกเฉินนะห้ามรวมตัวกันทางการเมือง5 คนเกิน5 คนครับก็ชาวบ้านก็ตั้งใจว่าจะเดินเพื่อจะแลกกับ อิสระภาพพูดง่ายคือเดินไปให้ถูกจับนะก็ทีนี้ผมก็เลย พูดเสร็จผมก็เลยเดินไปคนเดียวนะก็ โดนหิ้วอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็โอเคก็นำมาสู่ การเป็นข่าวนิดหน่อยแล้วก็การเจรจาแก้ปัญหาที่ยกตัวอย่างตรงนี้ก็คือพยายามจะชี้เห็นว่าคำสั่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ผมคิดว่า ร่างที่ขออนุญาตเรียกคุณไอติม <laughs> ไอติมเสนอเนี่ยนะการยกเลิกมาตรา 279 เนี่ยมันก็มีความสำคัญมากในแง่ของการเชื่อมโยงกับ สิ่งที่อาจจะเรียกว่ามรดกของคสช.นะครับที่โอเคบางคำสั่งมันเป็นคำสั่งในตัวของมันเองนะแต่หลายคำสั่งมากนะครับในเวลาไม่มากเนี่ยแค่อยากจะยกตัวอย่างให้เห็นว่าอย่างเช่น 64 และ 66 เนี่ยมันก็นำมาสู่การ ปฏิรูประบบกฎหมายและการบริหารจัดการเกี่ยวกับ การจัดการเกี่ยวกับป่าไม้ที่ดินนะครับซึ่ง ก็ผ่าน มีการแก้พรบ ระเบียบบริหารราชการแผ่นดินจัดตั้งเป็นสคทช.หรือสำนัก กรรมการนโยบาย ที่ดินแห่งชาติต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ผมคิดว่า ตรงนี้ก็จะเป็นประเด็นที่สำคัญว่าทำไมเราถึงต้องพูดถึงเรื่องของการยกเลิกนะครับมาตรา 279 ซึ่ง มันไปรับรองพูดง่ายๆคือไปรับรอง คำสั่งที่ไปสร้างผลกระทบกับชีวิตของผู้คนนะครับ คำสั่งเหล่านี้นะครับถ้าเป็นตัวอย่างของป่าไม้ที่ดินเนี่ยก็ทราบดีว่าป่าไม้ที่ดินมีความขัดแย้งนะจนปัจจุบันเนี่ยนะครับ เรื่องของเขตซ้อนทับนะครับที่ รัฐบาลพยายามแก้ไขโดยวันแมปเนี่ยนะครับเท่าที่ผมตาม หมดเงินช่วงท่านสุวิทย์คุณกิตินะขออนุญาตเอ่ยชื่อนะฮะไปประมาณสัก 2,000 ล้านนะครับรัฐบาลที่แล้ว 7,000 ล้านนะครับแต่ก็ แก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้นะครับจากที่ดิน320 ล้านไร่กลายเป็นที่ดิน 465 ล้านไร่เพราะว่าทุกหน่วยงานเขาบอกว่าครับก็เป็นปัญหาอย่างมากฮะผมเพียงแต่อยากจะชี้เห็นว่า ถ้าถามว่า มองรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 อย่างไรเนี่ยนะครับจากประสบการณ์ที่ผมเองก็ที่คุณนิกรได้พูดถึงช่วงสมัชชาคนจนชุมนุมนะฮะในรัฐธรรมนูญปี 2540 เนี่ยผมเองก็ ไปจัดโรงเรียนการเมืองนะครับพี่น้องอยู่หน้าทำเนียบนะครับแล้วก็ยกร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับคนจนขึ้นมานะครับนี้ถ้าเราเทียบรัฐธรรมนูญ 2540 กับฉบับ 2560 เนี่ยคือถ้ายุคนั้นเนี่ย ยุคนั้นใช้คำว่ารัฐธรรมนูญฉบับธงเขียวสร้างอำนาจรัฐ ไม่ใช่ขอโทษ ลดอำนาจรัฐเพิ่มอำนาจประชาชนนะครับ แล้วก็พูดถึงประเด็นสิทธิชุมชนก็ถือว่าเป็นยุคทองของสิทธิชุมชนนะฮะเรื่องสิทธิมนุษยชนอะไรต่างๆพวกนี้นะฮะแต่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยจากประสบการณ์ที่ได้พูดถึงเนี่ยก็คือมันก็จะตรงกันข้ามเลยนะครับรัฐธรรมนูญปี 40 พยายามถ่ายโอนอำนาจ พูดง่ายๆคือถ่ายโอนอำนาจจากข้างบนลงข้างล่างนะฮะก็คือสร้างการเมืองภาคประชาชนการมีส่วนร่วมทางตรงประชาธิปไตยทางตรงต่างๆพวกนี้นะครับประเด็นเรื่องสิทธิชุมชนเนี่ยแต่ว่าถ้าเรา กลับมาที่ตัวอย่างที่ผมพูดถึงเนี่ยจะเห็นว่ารัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยก็สร้างมรดกที่สำคัญไว้ก็คือในมิติทางการเมืองเนี่ยครับหลายท่านก็อาจจะใช้คำว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันมีลักษณะเป็นการสร้างระบอบอำนาจนิยมที่มีการเลือกตั้งเพราะว่ามันมีองค์กรที่เป็นปรปักษ์กับประชาธิปไตยนะครับหลายองค์กรด้วยกันนะครับอย่างที่เราทราบกันดีอยู่นะครับอาจารย์เกษียณก็ใช้คำว่า ระบอบเสมือนสมบูรณาญาสิทธิ์ครับอันนี้ก็สะท้อนภาพได้ดีนะครับว่าการจัดความสัมพันธ์ทางอำนาจเนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับถ้ารัฐธรรมนูญฉบับ 2540 นะครับ เอาอำนาจลงไปข้างล่างถ่ายโอนให้ผู้คนสามารถที่จะจัดการชีวิตสาธารณะกันเองมากยิ่งขึ้นนะสร้างประชาธิปไตยทางตรงรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 ก็คือเอาอำนาจขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับไปอยู่ที่ชนชั้นนำองค์กรอิสระการจัดความสัมพันธ์ทางอำนาจที่ลดอำนาจประชาชนเพิ่มอำนาจรัฐนะฮะเพิ่มอำนาจชนชั้นนำภาคธุรกิจต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นมรดกที่สำคัญนะครับ ไม่ใช่มิติเฉพาะการเมืองนะฮะ แต่ว่าเป็นมิติที่ ผมพยายามยกตัวอย่างก็คือในมิติเรื่องของการจัดการ ทรัพยากรป่าไม้ที่ดิน ซึ่งเป็นฐานชีวิตที่สำคัญของคนจนอำนาจจนโอกาสต่างๆพวกนี้นะครับ อันนี้ก็คือการออกแบบนะครับ เรื่องสิทธิชุมชนเนี่ยแม้จะระบุว่ามันเป็นหน้าที่นะแต่ว่า พอระบุเป็นหน้าที่ครับอาจารย์เข็มทองอาจจะช่วยขยายที่หลังนะพอเป็นหน้าที่เนี่ยสิ่งที่เราเจอก็คือว่าเอ้ยมันใช้ไม่ได้อะก็คือเวลาบอกว่าเป็นหน้าที่ของรัฐนะครับ เวลามีการละเมิดก็ต้องไปฟ้องศาลใช่ไหมเพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญ 4050 เราพยายามเรียกร้องให้มีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิชุมชน เช่นเรื่องของ สภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ยซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยนะครับก็ได้กำหนดให้มี กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญก็มีกลไกที่จะขับเคลื่อนได้ต่างๆพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็น เช่นนี้เนี่ยนะครับ ในมิติของการเมืองภาคประชาชนมันจึงพูดง่ายๆคือหดแคบนะเป็นยุคตกต่ำถดถอยของประเด็นเรื่องสิทธิชุมชนของการเมืองภาคประชาชนหลายเรื่องเราก็ทราบกันดีอยู่ใช่ไหมครับอำนาจประชาชนในการ ถอดถอน นักการเมืองผู้บริหารต่างๆก็ถูกดึงออกไปต่างๆพวกนี้นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นภาพโดยรวมๆนะครับ แล้วก็คำสั่งหลายเรื่องเนี่ยนะครับถ้าขยายความต่อเนี่ยก็จะเห็นว่า นอกจากมันเป็นคำสั่งที่มันมีผลกับตัวของมันเองเนี่ยหลายเรื่องเนี่ยมันก็ถูกอาจจะเรียกอะไรถูกฝังหรือถูกแปลสภาพเป็นพรบใช่ไหมอย่างเช่นพรบ เขตเศรษฐกิจพิเศษใช่ไหม EEC ต่างๆบางฉบับก็ไป ยกเลิกหรืองดเว้น เช่นฉบับหนึ่งที่พรรคก้าวไกลเดิมนะได้เสนอให้แก้ไขผ่านพรบแก้ไขนะยกเลิกคำสั่งคสช.ก็คือพรบเกี่ยวกับผังเมืองใช่ไหมครับหรือ ไปแก้ประเด็นในเรื่องของการเวนคืนที่ดิน แต่เดิมการเวนคืนที่ดินเนี่ยต้องเวนคืนที่ดิน เอามาใช้สาธารณประโยชน์นะเช่นทำถนนหนทาง แล้วก็ไปแก้นะครับให้การเวนคืนที่ดินเนี่ยพูดง่ายๆคือเอามาลงทุนทางเศรษฐกิจได้นะครับ การทำให้ EIA มันทำได้ง่ายขึ้นหดขั้นตอนอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ผมเลย อยากจะพูดถึงมรดกของคสช.เนี่ยทั้งระบอบใหญ่ด้วยนะครับกับสิ่งที่มันเป็นมรดกที่มัน มีผลต่อทั้งกระบวนการนะครับที่เกี่ยวข้องกับ การตัดสินใจอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพใหญ่เพราะฉะนั้นใน1 นาทีที่เหลือเนี่ยก็ถามว่าแล้ว เราจะแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างไรนะใน1 นาทีผมพูดเร็วๆว่าผมคิดว่าไม่เคยมีรัฐธรรมนูญฉบับใดที่เกิดขึ้นจากภายในสถาบันองค์กรทางการเมือง เองก็คือในสภาใช่ไหมแต่ว่ามันเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อบริบททางการเมืองข้างนอกนะหรือพูดง่ายๆคือพลังทางการเมืองข้างนอกนะกดดันผลักดันนะครับ เข้าใจง่ายๆสามเหลี่ยมขยื่นภูเขาของหมอประเวศได้ไหมครับอธิบายนะครับอาจารย์เสน่ห์บอกว่ารัฐธรรมนูญมันคือสัมพันธภาพทางอำนาจ ในสังคมใช่ไหมขยายความก็คือว่า ตราบใดก็ตามถ้าพลังทางสังคมไม่เข้มแข็งไม่ผลักดันนะครับ มันก็ไปไม่ได้แต่ว่าแน่นอนนะก็จะต้องมีประเด็นในเรื่องของการสร้างองค์ความรู้นะครับในยุค ท่านนิกรที่ท่านบรรหารแก้รัฐธรรมนูญก็จะมีการตั้งคปพใช่ไหมครับที่ศึกษาการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่ององค์ความรู้อะไรต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้ก็คือแต่จะเป็น ถ้าถามว่าทิศทางของการแก้รัฐธรรมนูญควรจะไปอย่างไรก็ผมก็คิดว่าก็ต้องทำสองสามเหลี่ยมที่ได้พูดถึงนะครับผมรู้สึกว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะต้องใช้เสียง1 ใน 3ของสวซึ่งทุกท่านก็ทราบดีประมาณ67เสียงเนี่ย โดยความรู้สึกเลยนะผมคิดว่า ยังยากมากนะ อาจจะมีบางแก้รายมาตราอาจจะพอได้ บางเรื่องเช่นสมมุติว่าเรื่องระบบเลือกสว ไม่เลือกไขว้อะไรเงี้ยนะ เลือกในกลุ่มอาชีพก็นิยามกลุ่มอาชีพให้มันชัดอะไรเงี้ยนะอันเนี้ยอาจจะพอได้นะครับ แต่ สองแพ็กเกจของคุณที่คุณผลิตนะสสผลิตเสนอนะครับ ผมจึงคิดว่าจะผ่านยากแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับจะผ่านยากพูดค่อยไปหน่อย แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยผมคิดว่า ข้อเสนอต่างๆเหล่านั้นเนี่ยที่จริงวันนี้ผมก็เตรียมมาแลกเปลี่ยนทั้ง3เลยนะแต่ว่าไม่ลงในเชิงรายละเอียดผมก็ไม่ได้หวังนะครับว่ามันจะผ่านนะครับการแก้นะครับแต่ผมคิดว่าส่วนที่สำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ว่า เช่นประเด็นเรื่องของการ บทบัญญัติให้มีการป้องกันและประหารนะครับ มันควรจะต้องมีคือ ความหวังอยู่ตรงไหนความหวังคืออยู่ที่การสนทนากับ สาธารณะนะหรือกับผู้คนในสังคมว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันสำคัญมากนะเราต้องสร้างฉันทานุมัติร่วมกันในสังคมนะครับเพื่อที่จะ สร้างเกณฑ์บางอย่างว่าการเข้ามาแทรกแซงการเมืองการรัฐประหารนะ แบบเนี้ยสังคมไม่ควรจะยอมรับนะครับ แม้มันจะไม่ได้ ถูกบรรจุในรัฐธรรมนูญแต่ว่าผมคิดว่าการรณรงค์อย่างกว้างขวางการถกเถียงอย่างกว้างขวางก็เป็นประโยชน์มากแล้วนะรวมถึง279เนี่ยนะครับผมคิดว่ามันก็เป็นข้อถกเถียงที่สำคัญ ขอเปิด ผมเอา ของอาจารย์เสน่ห์ ไม่ติดนะครับ นิดนึง คือ ผมว่าอันเนี้ย ร่างมาตรา279ที่จะยกเลิกเนี่ยผมว่ามันจะนำมาสู่ข้อถกเถียงที่สำคัญก็คือ ฝ่ายหนึ่ง ก็คือกระแสหลักบอกว่า คำสั่งของคณะรัฐประหารคณะปฏิวัติอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็เทียบเท่ากับพระราชบัญญัติหรือถ้า คำสั่งคณะปฏิวัติ ไปยกเลิกรัฐธรรมนูญปี 2519 ก็ถือว่าคำสั่งนั้นเทียบเท่ากับรัฐธรรมนูญ <laughs> ทีนี้จะไปแก้ก็ต้องไปแก้ระดับรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับไม่ต้องบอกว่าอันนี้คือบรมครู ใคร <laughs> คงพอเดากันได้ว่ามาจากสำนักไหนและใครนะครับแต่ทีนี้ผมคิดว่าที่ ยกคำของท่านอาจารย์เสน่ห์เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเรามาถกกันประเด็นนี้นะว่า อาจารย์เสน่ห์ผมคิดว่าให้แง่มุมที่สำคัญว่า คำสั่งของคณะรัฐประหารคณะปฏิวัติหรือผู้ที่มาจากคณะยึดอำนาจจะเรียกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีลักษณะที่ มันเป็น กฎหมายก็เป็นกฎหมายชั่วคราวนะในบริบทนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมันผ่านไปแล้วเนี่ยมันไปสู่สภาวะปกติแล้วเนี่ยเรามีระบอบรัฐธรรมนูญเรามีระบอบที่เป็นประชาธิปไตยแล้วคำสั่งพวกนี้มันก็ไม่ควรที่จะ อย่างที่เรายกตัวอย่างกันในตอนแรกนะคือไม่ควรที่จะเป็นกฎหมายไม่ควรที่เป็นมรดกแล้วก็ไปมีผลบังคับใช้ไป จาก EC ก็ลงไปแลนด์บิชนะหรือ SEC อะไรต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ ผมคิดว่าสังคมไม่ควรจะยอมรับนะครับการรับรองในแบบนี้นะครับรับรองว่าคำสั่งของคณะรัฐประหารยึดอำนาจนะมีศักดิ์หรือสถานภาพทางกฎหมายเทียบเท่ากับกฎหมายต่างๆเนี่ยครับถ้าเราคุยกันเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะเห็นเป็นฉันทานุมัติมากขึ้นต่างๆพวกนี้นะครับแม้จะไม่ได้เสียง1 ใน 3ของสวนะครับ ผมก็ยังคิดว่าก็มีประโยชน์อย่างมากนะแต่ผมก็ยังอยากจะให้มาตราแบบนี้นะครับ เรื่องของการยกเลิกคำสั่ง โทษยกเลิกมาตรา279นะครับ ได้ถูกแก้ไขเพราะว่าอย่างที่ได้พูดไปตอนแรกนะฮะก็คือพี่น้องเองก็ได้รับผลกระทบเยอะใช่ไหมก็ ในมาตรา4ของร่างของที่คุณผลิตยื่นไปเนี่ยก็คือว่าถ้าเขาได้รับความเสียหายเขาก็ควรจะได้ เข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมที่นำมาสู่เรื่องของการเยียวยาการชดเชยต่างๆพวกนี้นะแต่นี่ทำไม่ได้เลยในเมื่อ ถูกรับรองโดยมาตรา279อะไรต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ ผม อยากร่วมแสดงความเห็นในส่วนของที่เป็นรายมาตรานะครับ โดยสรุปก็คือว่าผมยังคิดว่าก็ควรจะทำไปทั้งสองทางนะฮะรายมาตรานะฮะแล้วก็ ไม่ควรหวังผลเล็งผลเลิศว่ามันจะผ่านนะเป็นการทดลองระบบ <laughs> เหมือน ลองไฟกันนะเวลาทำงาน บวชที่บ้านผมเนี่ยนะก็ต้องมีวันหนึ่งก่อน เป็นวันศุกร์ดิบลองไฟซะหน่อยว่าระบบมันพอได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ขั้นต่ำประมาณนี้ครับคุณผลิตนะครับแต่ว่าผมก็คิดว่าอย่างที่ได้พูดไปแล้วก็คือการสนทนากันในสังคมนะครับเรื่องพวกนี้ให้มันลงหลักปักฐานให้มันเกิดรัฐธรรมนูญฉบับวัฒนธรรมขึ้นมาก่อนเนี่ยผมคิดว่าอันนี้สำคัญนะครับในส่วน ที่จะยกร่างทั้งฉบับผมก็เห็นด้วยกับท่านนิกรแน่ๆนะครับก็อยากจะให้เกิดแบบนั้นนะแต่ก็ที่ทราบนะครับว่ารัฐบาลก็ไม่ค่อยชัดเจนนะครับผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะครับประชามติเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็มีคนสงวนคำแปรยติที่จะกลับมา ในวุฒิสภาเนี่ยนะครับ กลับมาเป็น double majority นะฮะก็คือเสียงส่วนใหญ่2ขั้นนะครับหมายความว่าจะกลับไป ต้องให้คนมาใช้สิทธิ์ไม่น้อยกว่า50แล้วก็ผ่านต้องไม่น้อยกว่า50นะ52ล้านต้องมาไม่น้อยกว่า26ล้านเสียงผ่านต้อง13ล้านตอนนี้ผมพูดในระดับการแปรยตินะซึ่งก็ต้องวัดใจสวนะครับว่าจะ ยืนยัน ความเห็นนี้หรือเปล่าแล้วก็โยนกลับมาที่สภาร่างถ้าไม่เห็น ด้วยก็ต้องตั้งคณะกรรมาธิการก็จะลากไปเพราะฉะนั้นเนี่ยที่คุณนิกรได้พูดผมขยายความนะก็คือว่าการแก้ไขพรบออกเสียงประชามติเนี่ยก็นอกจากแก้เรื่องเสียงส่วนใหญ่แบบที่เรียกสองขั้นนี่นะฮะมาเป็นเสียงส่วนใหญ่แบบธรรมดาเนี่ยก็คือ ไม่ต้องคนมาครึ่งนึงเนี่ยนะที่จริงจะว่าไปแล้วเนี่ยนะท่านนิกรก็ทราบดีนะฮะรัฐธรรมนูญปี 2560 เนี่ยมันก็มาจาก ประชามติแบบเสียงส่วนใหญ่ธรรมดานี่แหละ ก็ พวกรัฐบาลคสช.เนี่ยก็ไปแก้ ประชามติใช่ไหมครับเดิมเนี่ยก็คือใช้ประชามติฉบับปี 2552 อยู่ใช่ไหมครับเพราะว่าไม่ได้ยกเลิกเนื่องจากว่ามีคำสั่งคสช.บอกว่าให้กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนะปี 2550 เนี่ยยังใช้ต่อไปนะครับพอจะลงประชามติก็พูดง่ายๆคือกลัวไม่ผ่านนั่นแหละนะครับก็ไปแก้รัฐธรรมนูญปี 2557 นะครับชั่วคราวฉบับชั่วคราวมาตรา 4 นะฮะแล้วก็ให้ แก้เป็นเสียงประชามติแบบธรรมดานะครับ ผมก็ จะใช้คำพูดซึ่งไม่ค่อยดีหน่อยก็เหมือนกับโจรขึ้นบ้านเอาของไปแล้วแล้วก็ พอลงจากบ้านก็ชักบันไดหนี <laughs> นะครับอันนี้เป็นบ้านแบบบ้านนอกบ้านผมหน่อย นะครับคนที่ไม่ได้อยู่ชนบทอาจจะไม่รู้ว่าการชักบันไดหนีนี่มันเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมว่าก็สังคมก็ต้องช่วยกันถกเถียงว่า มันมีปัญหาเยอะนะครับจริงๆก็ในสภาร่างเองท่านนิกรก็อยู่ก็มีข้อถกเถียงจนเป็นที่ยุติแล้วก็ผ่านมาไม่มีเสียงคัดค้านสักเสียงนึงฮะในสภาร่างในต่างพวกนี้ครับโอเคแต่พูดไปก็จะมีรายละเอียดมากแต่ว่าผมก็ยังคิดว่าก็อยากเรียกร้องว่ารัฐบาลเองก็ควรจะ กำหนดปฏิทินให้มันชัดเจนนะครับว่าจะอย่างไรอะไรเงี้ยนะครับจะลงประชามติถ้า ผ่านไปได้เนี่ยนะครับพรบประชามติ ไม่ถูกส่งไปสภาล่างเราก็น่าจะสามารถที่จะ เลือกตั้ง คือการกำหนดให้เลือกตั้งพร้อมกับ เลือกตั้งท้องถิ่นได้เนี่ยเลือกตั้งท้องถิ่นที่ใกล้ที่สุดก็คือที่คุณนิกรได้พูดไว้ก็คือสอบจนะครับซึ่งจะหมดวาระ ในวันที่ 20 ธันวาคมแล้วเลือกตั้งใหม่ภายใน 45 วันเนี่ยผมก็ลองกำหนด น่าจะลง เลือกตั้งอาจจะเป็นวันอาทิตย์นะฮะเปิดปฏิทินดูก็จะเป็น 2 กุมภาพันธ์นะครับอันนี้นะครับผมว่ารัฐบาลควรจะประกาศให้ชัดเจนไหมนะครับเพื่อผู้คนจะได้เห็นว่าได้เราจะเดินก้าวแรกนะได้เมื่อไหร่อะไรต่างๆพวกนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คิดว่าน่าสังคมก็น่าจะช่วยกันกำกับรัฐบาลเรียกร้องด้วยนะครับแม้ว่าจะไม่ได้กลายเป็นประเด็นเร่งด่วนแล้วต่างๆพวกนี้นะครับก็ครับก็คิดว่าขอแสดงความเห็นนี้ก็เห็นได้ด้วยกับคุณนิกรนะครับว่าควรจะแก้ทั้งฉบับนะฮะแต่ว่าก็อยากจะให้ช่วยกันผลักดันให้มันมีความชัดเจนในเชิงปฏิทินต่างๆพวกนี้นะครับ ส่วน ในรายมาตราเนี่ยผมก็คิดว่าก็มีความสำคัญนะมีความจำเป็นต่างๆพวกนี้นะครับ อย่างที่พูดไปนะครับหูซ้ำกับนะครับก็คือว่าอย่างน้อยๆเราสร้าง บทสนทนาในสังคมนะครับแม้มันจะยากนะที่จะ เกิดการยอมรับในมาตราต่างๆที่คุณผลิตได้ เสนอร่างไปนะครับ